สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นนะครับลาย Toyota Majesty นะครับขอบ 16 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นล้อเทียบนะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับแต่เป็นลายของ Toyota Majesty นะครับล้อตัวนี้ เราเอามาเป็นตัวเลือกสำหรับพี่ๆนะครับท่านใดที่ซื้อรถ New Toyota Commuter นะครับแล้วต้องการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเพราะว่าล้อที่ติดรถมันมาเนี่ยจะเป็นล้อกระทะเหล็ก นะครับจะไปใส่ล้ออื่นก็ใส่ไม่ได้ นะครับเพราะว่า6รูตรงเนี้ย มันไม่ใช่ 139.7 มันเป็นประมาณ6รู130 ก็คือมันเล็กกว่าที่เขาใช้งานกันเพราะฉะนั้นมันจะหาล้อใส่ยาก แล้วก็2เลยถ้าเกิดคุณลูกค้าเปลี่ยนล้อมันต้องเปลี่ยนยางไปด้วยถ้าท่านเอาขอบอื่น นะครับซึ่งบางทีเนี่ยลูกค้า อยากใช้ยางเดิมนะครับเพราะว่ารถเพิ่งออกมาเองยางมันยังใหม่ นะครับผมมีทางแก้นะครับในวันนี้ก็คือท่านสามารถซื้อล้อตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับล้อตัวนี้ผลิตแบบ flow forming นะครับเทคโนโลยีนะครับก็คือเป็นขั้นตอนการผลิตนะครับระหว่างผลิตแบบธรรมดากับแบบ forged flow form จะอยู่ตรงกลาง นะครับวัตถุประสงค์ในการผลิตล้อมุ่งเน้นไปที่น้ำหนักเบา นะครับเป็นหลักเลยนะครับการผลิตที่ดีที่สุดในโลกคือการผลิตล้อแม็กแบบ forged นะครับก็คือไล่อากาศออกให้หมดนะครับมันก็จะเบาที่สุดแข็งแรงเหมือนเดิม นะครับ flow form อยู่ตรงกลาง นะครับล้อตัวนี้ผลิตแบบ flow forming นะครับที่เรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อใหม่นะครับเป็นล้อใหม่นะให้ดูสเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ offset นะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ 25 นะครับอยู่ที่ 25 นะ center bore นะครับ center bore ก็ตามที่เห็นเลยพอดีผมเห็นไม่ถนัด นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นขนาดขอบ16 นะครับ16นะครับกว้าง 7 นิ้วนะครับกว้าง 7 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับขอบ16 นิ้ว นะครับ นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับล้อตัวนี้ นะครับเรียกได้ว่าใหม่ๆเลยนะครับ 100% นะครับอันนี้เราไม่ได้มาหลอกขายว่าเป็นล้อแท้นะคือผมบอกตรงๆเลยมันเป็นล้อแฟชั่น นะครับแต่มันช่วยคุณได้นะครับคือคุณไม่ต้องไปควักเงิน หลายๆหมื่นนะครับเพื่อซื้อล้อ Majesty ที่เป็นล้อแท้ขอบ17แล้วแถมคุณต้องเปลี่ยนยางด้วย นะครับไอ้ตรงนี้ตอบโจทย์ นะครับใช้งานจนครบ1รอบอายุยางถึงเวลาเปลี่ยนถ้าไม่ถูกใจค่อยเปลี่ยนเป็น Majesty หรือไปลายไหนก็ได้มันก็ไม่สาย นะครับถ้าเป็นผมไปซื้อรถคอมพิวเตอร์ตัวใหม่มาผมก็จะใช้ล้อตัวนี้แหละเพราะมันใช้กับยางเดิมได้นะครับคือพูดง่ายคือเราไม่ต้องเสียอะไรออกไปเลยเรามีแค่หาแม็กมาใส่มันมันก็ใช้งานได้แล้วสวยด้วยและที่สำคัญเลยคือมันนั่งนิ่มนะครับขอบ16นิ้วนั่งสบายกว่าขอบ17หรือ18แน่ๆ นะครับสนใจสอบถามมาได้นะเรามีล้อแค่ชุดเดียวเท่านั้น นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ